กราบเรียนคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภัทวีตั้งใจ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านเขว้า ในการบริหารจัดการสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของ บ้านเขว้านั้น ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การบริหารงานของสถานศึกษา โดยศึกษาหาความรู้จากการอบรมโครงการ อบรมสร้างองค์ความรู้เพื่อยกระดับสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ซึ่งจัดโดยสำนักงานสกลจังหวัดชัยภูมิ ศึกษาดูงานที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร และศึกษาดูงานด้านการจัดการเรียนรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่บ้านต้นแบบและศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนเกาะกก จังหวัดระยอง จากนั้นดิฉันได้มาจัดระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการนำเอาหลักการวิเคราะห์ สวอต เข้ามาช่วยหาจุดเด่น จุดอ่อน อุปสรรคและปัญหาและใช้หลักของวงกรการบริหารงาน พี ดี ซี เอ ในการดำเนินการบริหารจัดการกรอบอัตรากำลัง จัดระบบเนื้อหาสาระหลักสูตรสถานศึกษา จัดระบบอาคารสถานที่ จัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศติดตามงาน พร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน สิ่งที่สำคัญที่สุด ดิฉันใช้ความยุติธรรมในการสร้างคน สร้างงาน การแบ่งงาน การมอบหมายงาน ให้เหมาะสมกับคน ความรู้ และความถนัดของบุคลากร บริหารจัดการในเรื่องของอาคารสถานที่ และฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องเหมาะสมกับงบประมาณที่ได้รับ โดยผ่านการอนุมัติของคณะกรรมการสถานศึกษา จัดโครงการอบรมพัฒนาครู และผู้เรียนที่สอดคล้องกับภารกิจ มีความเหมาะสมกับฐานการเรียนรู้ที่จัดให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ ซึ่งเหตุผลในการสร้างฐานการเรียนรู้ และเหตุผลในการแสวงหาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ครูและผู้เรียนได้ใช้ฐานการเรียนรู้ ได้บ่มเพาะอุปนิสัยที่พอเพียง ให้มีความรู้ มีอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ดิฉันในการบริหารงานสำเร็จ คือการสร้างนวัตกรรมการดำเนินงาน การจัดทำแผนการปฏิบัติงาน แล้วทำโครงการเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบและแต่งตั้งผู้รับผิดชอบภารกิจงาน ในด้านฐานการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการสอนที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ เตรียมคน เตรียมสถานที่ เตรียมงบประมาณ โดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี มีการทำงานตามลำดับขั้นตอน พี ดี ซี เอ สิ่งที่ดิฉันมุ่งหวังที่จะให้เกิดในการจัดการเรียนรู้คือ ให้เกิดความศรัทธาในการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และใช้ส่งเสริมทักษะอาชีพให้ดีขึ้น ดิฉันได้จัดทำโครงการและแผนงานเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดเตรียมอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม พร้อมทั้ง พร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานที่สำคัญ ดิฉันได้พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมและศึกษาดูงานอยู่เสมอ ความคาดหวังที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง มีสถานที่ไว้ให้เรียนรู้ แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ ไว้บ่มเพาะอุปนิสัยพอเพียง ให้แก่ครู ผู้เรียน และผู้รับบริการ สอง ครูมีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้ศาสตร์พระราชา ศาสตร์สากล และศาสตร์ภูมิปัญญา พร้อมทั้งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาใช้ในการจัดทำแผนงาน โครงการ และกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมหรือโครงการที่มอบหมายให้บุคลากรและผู้เรียนได้ทำ มุ่งก่อให้เกิดกระบวนการทำงานเป็นทีม รู้รักสามัคคี เคารพซึ่งกันและกัน พี่สอนน้อง น้องเชื่อพี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เอื้อต่อทักษะชีวิตของผู้เรียนและครู คือกิจกรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ทักษะอาชีพการทอผ้าไหม ทักษะอาชีพการทำมาลัยกรจากผ้าขาวม้า เอื้อต่อวัฒนธรรมคือการสอนให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมในท้องถิ่น สิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่เอื้อต่อการเรียนรู้ คือการสร้างสถานศึกษาให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ใช้หลักห้าสอสร้างความสะอาดสวยงาม ส่งเสริมและพัฒนาให้เกิดสภาวะที่สมดุลในด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งดิน น้ำ อากาศ และพืช กล่าวโดยสรุป หากดิฉันมีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการที่ดี ดิฉันก็จะรอบคอบ มีความระมัดระวังในการบริหารงาน และประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย โดยใช้หลักธรรมาภิบาล แฝงด้วยความยุติธรรมในการมอบหมายงาน และวิธีการดำเนินงาน การบริหารงานอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง สร้างคนให้เหมาะกับเวลา สร้างเวลาให้เหมาะกับงาน สร้างเนื้อหางานให้เหมาะสมกับวัยและความรู้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยครูและผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นองค์กรที่มีมาตรฐาน สามารถเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี ซึ่งสอดคล้องกับหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่ เก้า เรื่องการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ อยู่อย่างผู้รู้จริง เพื่อให้องค์กรมีความเข้มแข็ง ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เรื่องการมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง ปลูกฝังการรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีพื้นฐานเข้มแข็ง และมีคุณธรรม รู้จักแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี ปฏิเสธความชั่ว ทำแต่ความดี ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านเขว้า ได้รับการยอมรับจากองค์กรต่างๆ และได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบของจังหวัดชัยภูมิ ขอขอบพระคุณค่ะ